อุ้ยเขาขวาสั้นคือเราต้น
<laughs>
ม่วง
ห่อดงอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่พ่อดวงเห็ดไข่ได้
นี่
คุณให้หน่อยๆเนาะ งามค่ะ
อืม
อุ้ย ฟาด จุ่ม โอ้ย หนาไหม งามค่ะ อืม
ดอกนี่แห้งแมนเพิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ
มื้อนี้มาพอกันดอยสูงพี่น้องพาพี่พาน้องมาส่องดูเห็ดไข่กับเห็ดแดง
แม่นค่ะ อาจสิมีรุ่นเห็ดเผิงเนาะบ่ต้นเนาะ
ครับผม
อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบ
สามสิบกรกฎาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้อง
หก เจ็ด ครับผม
ไปรุ่นไปส้มกับสาวจะแล้วก็บ่าวต้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผมไปลุยเลยพี่น้องพูดนะแดงจึงคืงมื้อนี้ก็มาสามซ่องสี่ซ่องด้วยกันพี่น้อง
แม่นค่ะ
พี่หนุ่มอีสานบ้านเฮากอบสายลุยเลี้ยวกะ
วรรณภาพาลุยค่ะพี่น้อง
ครับผม
มาต้นเด้อ
ครับผมลุยกันไปเลยพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
เรียกมันด้วยเห็ดก่อแดง
หมู่หนึ่งแล้วค่ะเนาะพี่น้องปาดขาวจั่วโอ้หยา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 
อย่าอย่าอย่า
หยานี่บาดคนนี่
ครับผมเห็ดกระบาด
กระบาด เฮ็ดกระบาดไม่บอกจะเนาะโอ้ยบ่ต้น
ฮะ
พี่
พี่แหม่เอาแล้วมาเห็นมึง
เอา <laughs> บ่เห็น
สั้นแล้ว
ถือตาให้แน่เด้อบ่
อุ้ยถือหยาใส่นอกระตา สั้นนี่อีหลีเลยพี่น้อง ขนาดมีคนขึ้นมาแล้วดิเนาะตายจะไหน
แม่นค่ะ
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
คนนั้นเน่าละเน่า
โอ้เน่าเน่าอันนั้น
พี่ น้องพี่กับแม่เด้อว่าตุนเด้อเดี๋ยวจะมาเบิ่ง
เฮ้ย มองที่เป็นหลายแค่
ป๊าดสีชมพูอองตองเด้อพี่น้อง
อืม
ว้ายเรียบร้อยเลยขาเพิ่นนั่นแค่แวะพี่น้อง
เนี่ยล่ะ เลย แม่ง แม่งเจาะเลย
แม่งตัวละ เอาก็บ่เอามาแล้วเนาะ พี่
อืมนี่
เอาพี่ฟังกันฟังกัน
นะครับ นี่ใส่เหนียว
นี่ดอกเห็นสองดอก
พี่น้อง สองดอกนี่ดอก
เห็นสองดอกนี่
โอ้สองดอกนี่ละสัน
ขายาวเนาะ พี่มาพี่ ดอกกระสีชมพูครับโฮมนี่
ขาเป็นสีชมพูอ่ะตอนนั้น
เอาตัวเธอยังเดียวเห็นนั่น
บ่ไปงานงาน
อยู่บักใหญ่นึงพี่น้อง
เปิดให้พี่น้องเบิ่งเห็นเห็นไหม
เห็นบ่พี่น้อง
ไปทำไม คาบเป็นไม้คาบเป็นไม้เออเดิน
อุ้ย
อย่างสวย
อุ้ยเขาขวาสั้นถึงเราต้น
<laughs> ปุ่น
โอ้เห็ดเขาไข่หนาเขียวเขียวค่ะพี่น้อง
อีกบางนึงสั้นกว่านี้สาวจะเนี่ย อืมเบิ่งนี่ น้องเบิ่ง ลงมาสาวแนมลงมา
ค่อยนะคะ โอ้ยมันคือแตกไหม เออ
อืมยก อืมยกบ่ขึ้นเลย ยกขึ้นบ่ เออ
ป้าจักดอกของเราตัวนึง
สอง ยุมเลยยุมเลย บ่ได้ก็บ่เอาดอกนั่นก็จะบ่ได้ดอกสาวแนมนั่น
ดอกนี้บ่ได้
เออนั่นนั่นนั่นจี
ใช่ปะ
นั่นอยู่ข้างกระตานั่น <laughs> เห็นบ่ตอนนี้
<laughs> ก็ไม่ดอกกระตาตั้ง ดอกนั้นบ่ได้
โอ้ยอยู่หน้าผาดิสาวแหลมลงมาได้บ่ อืม
ไม่ไปดอกคุณบ่ต้นสูงไง
เฮ้ยเออจะขึ้นไป
ว้าย
<laughs>
ไอ้ต้น
โอ้ย คุณเลย
เสียวไว้
เดี๋ยว พาไปเอาพี่น้อง นั่น หน้าผาครับพี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นมาว่าต้น
พูดถึงคุณดอกหนึ่งที่จังไรสาวจะแหลมเทิงคุณ ขึ้นจังไรพี่น้อง เดี๋ยวมาเป็นขึ้น
เดี๋ยวพ่อหยา
นี่จีนิดหน่อยเพิ่น นี่
แดงเลยจ้า
อืมหน้าเขียวมาก <laughs>
โอ้ ไปฝากด้วย
โอ้กลางเทิงอีกดอกหนึ่ง
นี่
สูงสูงสูง
อยู่ต่ำและอยู่สูง
สูงแล้วก็ต่ำ
นี่ไหม
อืม
ไอ้ของเราตัวนี้ ป้าจุ่มนี่งามค่ะพี่น้องนะ นี่
ไหน เอ้า
ก็ให้เราเธอเอามือสาวถือแล้วมันนี้ สิว่าลมก็สิได้เฮ็ดเด้เนาะสาวถือเฮ็ดพอดี
อืม พูดสาวแนม กลางเทิง เห็นบ่สาวแนมบุญ ไปยัง
เป็นจีน้อยๆก็เต็มนี้นะ
จีไล่หลาย อุ้ย
โอ้ยคนมาเลยเด้พี่น้องหุ่มนี่
อืมเพิ่นมาแต่เด็กที่ใดบูเนาะ
เพิ่นบ่เห็นบ่
เอาใส่
นี่แหม่บ่ตรงเนี้ยเสียดายเจ้า
โอ้ยห้อยคนเหยียบ
เหยียบไปเลย นี่
โอ้ยพุ่นดิพุ่นดิสาวแนม สองจีนต้น
โอ้ย
นั่นนั่นยา มือเหยียบ เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เว้ย
อืมอยู่ขวางพ้นหลังจากแมน
อืม เฮ้ย
นะบ้าต้น
เฮ้ย <laughs> เลี้ยงไปเลยไป
โอ้ยย่านเด้
ลานเหยียบบ่
อืม พี่น้องมัน
พูดเลย ไปนะ
นี่นี่
อืมเอาเอานี่ก่อน
นี่ อันนั้นบ่เอา
บอกน้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม เทิงข้างบน เทิงมีสอง สาม
บ่เอาดอกนั้น
โอ้ย โอ้ยสองดอกพี่น้อง อืม
ดีใจจังเลย
ดีใจอะไร <laughs> ดีใจยังละสาวจังเนี่ย
พี่น้องมาเบิ่งเลย
โอ้ยจักมาเห็ดเอียงอยู่กลางดอยกลางป่าพี่น้อง โอ้ยนี่บ่ เป็นตะฟอนอยู่พี่น้องนี่ถ้าจูม
คุณแม่ว่าต้นตาจุ๋ม ดีใจจังเลย
เป็นแปดเลยพี่น้องออก เอาใส่ก้อนละสาวเนี่ย
ก็
เหลืองเหลืองแบบนี้
แดงแล้ว
หวาน
หวานค่ะพี่น้อง
แล้ว คุณคุณอ่ะ นี่นี่จีนี่
พูด
ไปพี่น้องเบิ่งใหญ่ดีกว่าโอ้สาม สามคนนี้สามคนนี้ สามคนนี้ อืม
เอาดอกนั้นมาแม่นบ่
น้องทันบ่แม่น มาก
ก็ต้องเป็นจีซ้ำกันไปเลยเนาะบ่ตัว
ครับผมเกิดพร้อมกันเลยพี่น้อง เกิดตั้งเมื่อคืนนี่แหละ
ใหญ่เมื่อคืน
ครับผม
ปูนี่ไปนะ
แดงแดงจึงบึง
แดงเต็มห่วงเลยพี่น้อง ป๊าด จุ่ม
นี่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจิบเหยียบด้วยนะ
นี่เนาะมาตัว
พูดนี่ อยู่ทางซ้ายนั่น
ทางซ้ายแล้ว
ยังไง ทางซ้ายยังไง อู้นู่นไงขึ้นไป ทางเทิง
ปีนเบิดเลยเบาตุน
โอ้ยแมนเบิดโฮมได้บอกมึง
แม่นเบิดโฮมเลย
แมนเบิดมาสาวจะได้มึงนี่ นี่ขึ้นไปไพ่เลยสัตว์ เนาะโอ้ย ไปไพ่ขึ้นหนักเลย เอาออกไปว่าทำไม นี่ นี่หน่อยนึง
น้อยอยู่ ไปเอาใส่ตากันเด้อพี่น้อง
ครับผม
งามมาบ่ตุนเฮ้ย
งามนะ ไปทางนี้
พุ่นน่ะจูแม่พี่น้อง ดูว่าต้น
โอ้ โอ้ขาสีชมพูข้างนอกตาแหลม
สอนจะขาคุณ
ขาสีชมพูนี่ดอกเพิ่นสีแข็งเลยพี่น้องแข็งกว่าดอกสีขาวพี่น้อง
เนียนค่ะ
ถ้าดอกสีขาสีขาวเพิ่นสิเป็นว่าวๆเนาะตาแหลมขามัน อุ้ย
กกใหม่น้อยๆก็เกิดอ้อมเลยเด้อพี่น้อง
<laughs> เกิดอ้อมเลยเพื่อนอะนั่นแฝดบ่ตาแหลม
อืม
ตอนนี้ อุ้ยน้องมัน
เฟียด นั่นพี่น้อง
อืมงาม
งามค่ะ
นี่ตาแหลม เจออีกแล้วสาม อุ้ยแดด
อึ๊บ
กำลังแข็งเลยพี่น้องดูนี่ โอ้นี่ นี่ทางนี้ นี่นี่ สี่อีกสอง
อันนี้บ่เอา
มันเป๋ไงอยู่ได้แต่นั้น
มัน มัน มันคือเป็นแบบนี้
ขาเหี้ย
มันที่
นี่เห็นบ่นี่อู้อีกสี่ สามคือสี่
จ๋า เอา เพิ่นก็ยัง นี่ ติ่ง
ถอนเต็งหมดแล้วนะ
ขอนติ่งพี่น้อง
อุ้ยอวบไงครับ
ขาเป็นไงนะ ขาติ่งพี่ เก็บจีมันกันพี่น้อง
หน่อยอยู่บอก พอเอาแล้ว
นั่นแดง
นั่นนี่ที่ไตไม่นาน
เห็นแดงบ่ได้
หวานทันที
หวานทันที
หวานหมู
นี่ หน้าเขียวเขียวเลยพี่น้องเห็ดไข่ดอยนี่
เดี๋ยวของเทิงพี่น้องงามงาม สองดอกนะ
ค่ะ โอ้ย หนาไหม
เขียวติดแร่เลย
เขียว คุณมาตัวของนาง งามค่ะตามค่ะ
ไม่ออกกระโดดอ่ะ
คุณนะ งามค่ะ อืม
ดอกนี่แห้งแมนเพิ่น นี่ พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะของลุ่มนี่ของลุ่ม
นี่อยู่บ่
นี่
นี่ งามเนาะพ่อตุนเนาะ
โอ้โห
พี่น้อง
ห่อดงอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่พ่อดงเห็ดไข่ได้ เสียงไหลเลย
มันขาเหี่ยนเนาะพี่น้อง
ขายัง พ่อดงเห็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อ
น้องจีนกับเมียที่สาวจะแนม
เนาะมาตัวนั้นบานน้อยๆนั่น
อืมเพิ่นเอาไปเสื้อซะ
บานน้อยๆ
ไปพุ่งเนี่ยสาวเนี้ยไหม
ป้า
เนี่ย
ดกำลังอยากจุ่ม
เดี๋ยวเป็นจี อันนี้อันนี้
ป้าดคุณแม่นน้อยๆเนาะเลย
นี่อ่ะ เดี๋ยวจังพาพี่น้องไปเบิ่งข้างลุ่มพี่น้อง
เอา
คักเลย สุดยอดกว่านี้อีกของหอมกองป่า
<laughs>
โอ้บ่ถือกับพี่น้อง
ไปอยู่บ่นี่
อืมบ่บ่ได้ก็บ่เอา
สิฮอดบ้านบ่
อืมอันนี้บ่ฮอดบ้านดอกนี่
บ่ฮอดบ้านดอกเอาไว้แน่เนาะ
ได้มาก ผม อันนี้มันได้บ่
อืมเห็ดไข่
อืมดอกนั้นบ่ได้จับเลยติ อ่อน
เห็ดสาวจันแรม
เห็ดไข่ข้างกอไผ่ เห็ดเบาต้นตะเคียนเนี้ย <laughs> พูดนะน้องอู้
<laughs> แข็งอยู่เด้อพี่น้อง มีจีพร้อมเด้อบ่ต้น
โอ้ยผมเห็นบอกพี่น้องเอาโอ้ยเอาลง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  ไปโอ้ยจีมัน เห็นบ่พี่น้องคุณ
อืมบ่แม่น โอ้ย หล่นมือ ไปเอาขึ้นไปกัน
พูด ดอกนั้นได้ไหมได้
แล้วตัวนี้
เอ๊ะอู้จีงาม
ขึ้นบ่เนาะเบาตัวเนาะ
ขึ้นแล้วพี่น้อง ล้นตาแล้วเห็ดไข่บังเห็ดแดงเบิดแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อู้เดี๋ยวล้นตา ไป
ไม่จุ่ม จุ่มงามคัก ขมูนั่นเป็นจุ่มบดก็อีกคักเนาะ
งามเดี๋ยวเราเนี่ย มาชมผลงานกันก่อนพี่น้องมือนี่
ยังยังบ่ได้
โอ้ยพี่น้องมือนี่เห็ดแดงอยู่ข้างลุ่ม
เฮ็ด
หมานบัดทุกท้ายเห็ดเขาไข่พี่น้อง
เมียนค่ะ
ก่อนจะลงดอยโอ้ยหล่นตา
หล่นตาเลยพี่น้อง
ครับผม มือนี่กับมาน้ำมูบ่เห็นมู
พูดมูอยู่พุ่นเทิงๆพุ่นพี่น้อง
ครับผม ไป จังใดกะลาพี่ลาน้องก่อน พอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ถิ่มตาบ่ได้ดิ
<laughs>
ปล่อยบ่ได้ตา
ความทันที
ขวมทันที